สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้มนะคะ
นัตตี้นะคะ
วันนี้นะคะเราสองคนมาเพื่อที่จะมารีวิวหนังทั้งหมด
หนัง
10 เรื่องแต่ว่าเรามีหัวข้อ
10 เรื่อง ใช่ วันนี้เรามีหัวข้อมา
มาให้ว่าเราจะมาพูดในหัวข้ออะไรก็จะเป็นโทรศัพท์สาธารณะใช้ทำอะไรบ้างนะคะ
โทรศัพท์
แต่ถ้าในมุมมองของภาพยนตร์ล่ะคะพี่ลติ
ว่าถ้าเป็นในมุมมองของภาพยนตร์นะคะ เราก็จะสื่อตู้โทรศัพท์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์
อืม
ที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนเข้าด้วยกัน
พูดในมุมของภาพยนตร์ว่าทั้งหมด 10 เรื่องเนี่ยใช้โทรศัพท์สาธารณะทำอะไร
ทำอะไรบ้างที่นอกจากโทรอย่างเดียว
ใช่ แต่เราจะไม่ซ้ำจำเจกันทั้งหมด 10 เรื่องค่ะทุกคน เอาให้ทุกคนแบบ
ไม่มีเบื่อ
ใช่ มีทั้งภาพยนตร์ไทย ภาพยนตร์ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ก็เดี๋ยวทุกคนไปดูได้เลย อ่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยค่ะนัตตี้
เรื่องแรก ใช่ค่ะ มา
ก็จะเป็นการยกโทรศัพท์หาสามี
ว้าย
แต่ว่า มาดูกันค่ะว่ายกโทรศัพท์หาสามีเพราะอะไรนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของ Thelma and Louise นะคะ ที่เป็นการไปเที่ยวกันเพื่อนสาวสองคน
อืม
นัดกันไปเที่ยวสังสรรค์อะไรอย่างนี้ แต่ใครจะไปรู้คะว่าการไปเที่ยวครั้งเนี้ยเป็นการที่เธอต้องหลบหนีคดีอะไรก็ไม่รู้
ว้าย
แล้วก็มีการยกโทรศัพท์ ขอเงินสามีค่ะ ว่าอุ๊ย ขอเงินได้ไหม จะหนีแต่ว่าคดีอะไรก็ให้ทุกคนไปติดตามกันได้นะคะว่า
อืม อ่ะใช่
หนีคดีอะไร Thelma and Louise ไปทำอะไรกันถึงต้องมาหนีคดี แล้วก็เธอสามารถโทรศัพท์ขอเงินสามีได้สำเร็จไหม แล้วก็หนีสำเร็จไหม
ใช่
ก็ไปตามรับชมกันได้ที่ Thelma and Louise นะคะ
เทอมาแอนลูอิสค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันที่เรื่องที่สองนะคะ
อืม
ซึ่งเรื่องเนี้ยเป็นหนังรักในตำนานของใครหลายๆคน
ใช่เรื่องที่พี่คิดหรือเปล่า
ว้าย ซึ่งเรื่องนั้นก็คือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะ น้องน้ำกับพี่โชนของเรานั่นเอง
น้ำชอบพี่โชน
น้องน้ำชอบพี่โชนเลยล่ะ ซึ่งเนื้อเรื่องนะคะ มันจะเป็นน้องน้ำเนี่ยเด็กสาวธรรมดาที่เขาเนี่ยไปแอบชอบรุ่นพี่สุดฮอตในโรงเรียน
อืม
ซึ่งน้ำก็พยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง พัฒนาตัวเองทุกอย่างเพื่อที่จะให้พี่โชนเนี่ยหันมาสนใจเขา
อืม
ซึ่งซีนที่เรายกมาในวันนี้นะคะ ก็เป็นซีนที่น้องน้ำเนี่ยตัดสินใจโทรไปบอกชอบพี่โชน
ใจกล้ามาก
ว้าย ใช่ ไปบอกความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งบรรยากาศในซีนนี้นะคะ ก็จะเป็นซีนที่น่ารักอบอุ่นทำให้เราเนี่ยเขินตามน้องน้ำไปเลย
อืม
ซึ่งถ้าใครอยากย้อนกลับไปในวัยมัธยม Puppy Love พลาดไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะกับเรื่องนี้ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะ
ต่อมาเป็นเรื่องที่สามค่ะตี้เป็นชื่อเรื่อง
ว้ายเรื่องที่สามแล้วนะคะ
Yes or No อยากรักก็รักเลย
ก็รัก เลยนะอาจจะยังอาจจะยัง
<laughs> อาจจะยังอันนี้ไม่ได้ก็คือเป็นอยากรักก็รักเลยนะคะ จะเป็นเรื่องราวของสองสาวอีกแล้ว แต่ว่าทีนี้เป็นสองสาวที่เขาเป็น roommate กันแต่ไม่ถูกกันค่ะ
อ่า อ้าว
ด้วยความที่ว่า พายเป็นผู้หญิงเนาะคิมก็เป็นผู้หญิงแต่ทำไมถึงไม่ชอบกันล่ะ
อืม
เพราะว่าคิมเป็นทอม
อ๋อ
แล้วก็แม่ของพายกับพายเนี่ยไม่ชอบทอมเขาก็เลยแบบอุ๊ยได้มาเป็น roommate ด้วยกันแต่ว่าก็ไม่ค่อยชอบหน้ากันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ แต่ด้วยความที่ว่าอยู่ด้วยกันไปใช้ชีวิตเป็น
อ่ะ
roommate กันก็เลยแบบอ่ะมาชอบกันสุดท้าย แต่ทีนี้จุดพีคก็คือมีวันหนึงเขาทะเลาะกันพายและคิมทะเลาะกัน
อ๋อ
และเป็นวันที่ฝนตกอีก แต่ทีนี้คิมทะเลาะกับพายเห็นว่าพายเนี่ยกำลังโมโหมากคิมก็เลยปลีกตัวออกมาจากพายก็หนีออกมาในวันที่ฝนตก
อ่ะ อืม
ก็อุ้ยลืมไปว่าฝนตก
แล้วทำไงอะทีเนี้ย
ก็เลยไปหลบอยู่ที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะ
นั่นไงโอเค
อืม ใช่แต่ทีนี้พายมารู้สึกได้ว่าอุ๊ยเราผิดหรือเปล่านะเราไปง้อเขาดีไหมเป็นง้องอนกันอะทีนี้ก็ไปง้อกันแต่ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องเป็นไงเราพูดแค่นี้ว่าเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มว่าจะเป็นยังไงต่อก็ให้ทุกคนไปดูได้ที่
เราไม่ spoil ละเออโอเคโอเค
Yes or No อยากรักก็รักเลยใช่
อยากรักก็รักเลย มาต่อกันที่เรื่องที่4แล้วนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อเรื่องว่าปัญญาเรนู
หนังเก่ามาก
ใช่เป็นหนังอบอุ่นส่งตรงจากทางภาคอีสานเลยแล้วก็เป็นหนังในวัยเด็กของใครหลายๆคนซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญญาและเรนูที่เขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันแล้วเขาก็มีความฝันว่าอยากจะพาวงดนตรีของเขาเนี่ยขึ้นไปแข่งที่กรุงเทพ
อืม
ตามความฝันของเขาซึ่งซีนที่เรายกมานะคะก็จะเป็นซีนที่ปัญญาเนี่ยโทรไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพให้ลงมาช่วยหน่อยใช่ซึ่งถึงแม้ซีนนี้ในเรื่องมันจะไม่ได้เด่นชัดอะไรเป็นซีนเล็กๆแต่มันแสดงให้เราเห็นว่าความฝันแล้วก็ความมุ่งมั่นของปัญญาที่อยากจะพาเพื่อนเนี่ยขึ้นไปแข่งขันที่กรุงเทพเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากซึ่งเขาจะทำได้หรือเปล่าจะเกิดอุปสรรคอะไรไหมระหว่างทางก็ทุกคนสามารถไปติดตามชมกันได้นะคะกับเรื่องปัญญาเรนูค่ะ
อืม อ่ะเรามาแนวหนังสยองขวัญกันบ้างก็จะเป็นหนังผีระดับตำนานเลยพูดไปทุกคนน่าจะรู้จักกันอย่างดี
ว้ายเรื่องอะไรเนี่ย
บุปผาราตรีค่ะ
อ่า
เป็นหนังผีไทยสยองขวัญแต่ว่ามีความ
อืม
ปะปนความตลกอะไรอย่างงี้ใช่ซีนที่เรายกมาที่จะใช้โทรศัพท์สาธารณะเนี่ยก็เป็นซีนที่หมอผีโทรมาหาเจ๊เจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่มีผีเนี่ย
อืม ว้าย
ว่าอุ๊ยขอมาหาเสียงที่อพาร์ตเมนต์ได้ไหมแต่ทีนี้เจ๊ พูดเลยอย่างแข็งกร้าวว่าไม่อนุญาตอืม
อ่ะ ชัดเจน
ใช่แล้วทุกคนก็สามารถไปรับชมต่อได้ว่าอุ๊ยหลังจากที่เจ๊เนี่ยตอบกลับอย่างแข็งกับหมอผีไปเลยแล้วเขาเป็นหมอผีไง
อุ้ย
แล้วก็หนังเรื่องนี้เป็นหนังผีแล้วหลังจากนั้นเจ๊จะเจอกับอะไรไหม
อุ๊ยจะเจอผีหรือเปล่า
จะเจออะไรไหมก็ให้ทุกคนไปติดตามได้ที่บุปผาราตรีค่ะ
ใช่ค่ะค่ะเรามาต่อกันที่เรื่องที่6นะคะพักจากหนังสยองขวัญเมื่อกี้มาต่อกันที่หนังรักกันอีกสักหนึ่งเรื่องซึ่งนั่นก็คือเรื่อง
อืม
The Letter จดหมายรักค่ะซึ่งเรื่องนี้เป็นหนังแนวโรแมนติกเล่นกับเรื่องของชีวิตความรู้สึกซึ่งตัวละครนะคะก็คือดิวหญิงสาวที่เธอสูญเสียคนรักไป
อืม
แล้วเธอเนี่ยได้มาเจอจดหมายที่คนรักของเธอเขียนไว้ให้ก่อนจะจากไป ซึ่งซีนที่เรายกมานะคะเป็นซีนที่ดิวและต้นคนรักของเธอนะคะเป็นช่วงที่กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาความสัมพันธ์
กำลังจีบกันอืม
กำลังจีบกันก็คือเขาเนี่ยอยู่กันคนละที่เขาก็จะใช้โทรศัพท์เนี่ยเป็นตัวกลางในการโทรหากันบอกคิดถึงกันเล่าว่าวันนี้ทำอะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง
อืม คลาสสิกมาก
ใช่ซึ่งเขาสองคนเนี่ยรักกันมากแต่มันจะมีจุด
อืม จุดสุดท้ายใช่ไหมอุ๊ย
อุปสรรคใช่ ที่ทำให้เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันซึ่งถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรเหตุผลนั้นทุกคนสามารถไปติดตามกันต่อได้ที่เรื่อง
<chuckles> อืม อืมใช่
The Letter จดหมายรักนะคะ
จากหนังรักมาเป็นหนังลุ้นระทึก
ว้าย
แต่ไม่สยองขวัญแต่เป็น feel ลุ้น
อืม
เป็นเรื่องที่ 7 ก็คือเป็น Phone Booth ตรงตัวเลย Phone Booth ก็คือเป็นหนังที่ ใช้ชีวิตอยู่ในตู้ เกือบทั้งเรื่องเลย
โอ้
จะเป็นตัวหลักอย่างสตูแซฟเฟิร์ด นะเป็นเข้าไปอยู่ในตู้โทรศัพท์สาธารณะ
อ่า
แต่ทีเนี้ย ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ตัวเองเข้าไปอ่ะจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเขา ก็คือถูก
อืม
มือปืน sniper เล็งขู่ฆ่า
โอ้ย ขู่ฆ่า
แล้วเขาก็มีการทำการต่อรองขอร้องชีวิต อยู่ในเรื่องแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเขารอดไหมจุดจบเป็นยังไง
อืม
ก็ไปตามชมได้ที่ Phone Booth
Phone Booth นะคะเรามาต่อกันที่เรื่องที่ 8 เปลี่ยนจากแนวลุ้นระทึกเมื่อกี้มาเป็นแนวสยองขวัญกันบ้างดีกว่า
โอ้สยองขวัญอะ
กับเรื่อง The Bird กับเรื่องราวของหญิงสาวที่เขาเดินทางไปเยี่ยมชายหนุ่มที่ชายทะเล
อืม
แต่เขาเนี่ยกลับต้องเจออุปสรรคก็คือมีกลุ่มฝูงนก ว้าย
แล้วชื่อเรื่อง The Bird เกี่ยวอะไรกับโทรศัพท์สาธารณะ
อืม อ่ะก็จะเป็นซีนที่เราจะยกขึ้นมาเลยนะคะ
อืม
พอเธอเนี่ยเจอกลุ่มฝูงนกที่เข้ามาโจมตีเธอโดยที่เธอไม่ทันตั้งตัวเนี่ยเธอก็ได้โทรหาขอความช่วยเหลือ
อืมเป็นการขอความช่วยเหลือ
และ ใช่เพราะว่าคนเรามันตั้งตัวไม่ทันเนาะมีนกเข้ามารุมทำร้ายซึ่งซีนนี้เป็นอีกซีนหนึ่งนะคะที่ทำให้เราเนี่ยได้ลุ้นไปกับเธอว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเธอทันไหม
อืม อืม
เรื่องราวของเธอจะเป็นยังไงต่อทุกคนสามารถไปติดตามกันได้นะคะกับเรื่อง The Bird ค่ะ
แนวสยองขวัญต่อจากนัตตี้เลยดีกว่ายาวๆก็จะเป็นแนวสยองขวัญเชิงวิทยาศาสตร์งง
โอเค ว้ายวิทยาศาสตร์
คืออะไรใช่ไหมคือเป็นเรื่อง The Blob จะเป็นสิ่งสยองขวัญก็คือเป็นตัวประหลาด
อุ๊ยตัวประหลาด
หลุดออกมาถล่มเมืองของมนุษย์เมืองเล็กๆก็คนในเมืองก็ต้องเอาชีวิตรอดจากสิ่งแปลกประหลาดอันเนี้ยเราก็เลยยกซีนที่เกี่ยวข้องกับตู้โทรศัพท์ก็จะเป็นหนึ่งตัวละครถูกไอ้ตัวประหลาดเนี่ยคิวฆ่าตายคาตู้
อืม อืม
แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องเนี้ยมนุษย์ในเมืองนี้จะมีคนรอดไหมหรือว่า
อืม
จะโดนคิวตายหมด
อืม
หรือว่าจะโดนยึดไหมก็ไปติดตามชมได้ที่ The Blob ค่ะ
ค่ะเรามาปิดท้ายกันที่เรื่องที่10คือเรื่อง2538อันเธอร์มาจีบ อืม
ชอบเรื่องนี้มาก
พี่อุ้มดูไปหลายรอบมากเป็นหนังรักสุดอบอุ่นนะคะที่ใช้ตู้โทรศัพท์เนี่ยเป็นประตูข้ามเวลาย้อนกลับไปในปี2538
อืม ใช่
ซึ่งพากล้องตัวละครที่ถูกย้อนกลับไปเนี่ยไปเจอกับสถานการณ์ต่างๆมากมายแล้วก็ได้ไปเจอกับรักใหม่
ไหม
ว้ายซึ่งซีนที่เรายกมานะคะก็จะเห็นได้เด่นชัดจากเรื่องนี้เลยคือเป็นซีนที่กล้องเนี่ยเขาไปใช้โทรศัพท์แล้วประจวบเหมาะกับฟ้าฝนตก
อืม
ฟ้าผ่าลงมาพอดีทำให้กล้องนะคะได้ย้อนกลับไปในปี2538ซึ่งเราต้องมาร่วมลุ้นแล้วว่ากล้องเนี่ยที่ถูกย้อนกลับไปอ่ะเขาจะทำอย่างไรในสถานการณ์นั้นหรือว่าเขาจะย้อนกลับมาใน
ได้ไหมอยู่ใน
ปัจจุบันได้หรือเปล่า
ยุคปัจจุบันของตัวเองได้ไหมหรือว่าย้อนกลับไปจะไปเจอกับอะไรไหม
ใช่ อุ๊ย
อ่ะ
รักครั้งใหม่จะไปเจอกันแบบไหนซึ่งถ้าทุกคนอยากลุ้นแล้วก็ติดตามไปพร้อมกันก็สามารถไปดูได้ที่เรื่อง2538อันเธอร์มาจีบนะคะ
ใช่ อืมใช่ ค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมด 10 เรื่องที่พวกเรา
10 เรื่อง ยกมา
ยกขึ้นมาให้ทุกคนได้ฟังกันก็หวังว่า 10 เรื่องนี้จะเป็นเรื่องหลากหลายแนว่ให้ทุกคนไปดูตามกันได้ใช่
ใช อืม ถ้าทุกคนอยากไปดูเรื่องไหนหรือว่าที่เราบอกว่าให้ทุกคนไปลุ้นต่อไปติดตามต่อทุกคนก็สามารถไปดูต่อได้เลยนะคะกับ10เรื่องที่เรายกขึ้นมาให้ดู
อืม ใช่ ใช่ ค่ะวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้กับการมารีวิวหนังทั้งหมด 10 เรื่อง
ใช่
ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย